สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วกับคลิปหาสินค้าขายดี ebay Amazon นะครับ คลิปนี้เป็นคลิป ebay นะฮะ จัดทำโดย oatonline dot com เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon และหลักสูตรเรามีเครื่องมือช่วยนะครับ หาสินค้าขายดีนะฮะ กดปุ๊บเนี่ยคุณจะเจอสินค้าที่ขายได้แล้วบน ebay จริงๆ ทั้งเป็นของไทยและของเทศนะครับ ขายโดยคนไทยแล้วก็ฝรั่งขายทุกหมวดหมู่เลย แถมยังมีเครื่องมืออื่นๆอีกมากมาย ที่ช่วยในเรื่องการหาสินค้าขายดีและก็ keyword นะครับ อ่ะเข้าเรื่องของเราดีกว่านะครับ ชิ้นนี้นะฮะผมไปเจอมานะครับ ราคาขายอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า แต่เขากะจัดค่าส่งไป สิบ เหรียญเลยนะเบ็ดเสร็จก็ประมาณ สิบสาม เหรียญนะครับ คืออะไรครับ เฮเล่ตกใจนะ Caution very hot do not microwave this sleeve is made with แปดสิบเปอร์เซ็นต์ post consumer fiber คืออะไรครับ คือไอเนี้ยแก้วกาแฟที่มันร้อนๆเนี่ยมันก็จะมีไอ้นี่มันหุ้มอะครับ เป็นกระดาษหุ้มแก้วกาแฟ เพราะฉะนั้นเนี่ยขาย สองจุดเก้าเก้า ไม่แปลกครับ แต่โหจะจัดไป สิบ เหรียญค่าส่งนี่โคตรคุ้มเลยฮะ สิบสาม ดอลลาร์ กระดาษหุ้มแก้วกาแฟ อืม น่าสนใจไหมครับ ลายสวยงามนะครับ เพื่อนๆลองหามาขายบ้างดูนะครับ สิบสาม เหรียญนี่ สี่ร้อย เลยนะ คุ้มโคตรบอกเลย เนี่ยเนี่ย very hot เนี่ยป้องกันความร้อนนะครับ แล้วก็อย่าเข้าไมโครเวฟนะฮะ เดี๋ยวมันจะไหม้ ผมเคยนี่นิดนึง มาม่า ไม่ไอไอที่ต้มน้ำมันหายมันเสีย เข้าเวฟ โอ้โห ไฟลุก พอเห็นปุ๊บรีบเปิดเลยอ่ะ โอ้โห เกือบไปแล้ว ไอโอ๊ตนะฮะ ชิ้นนี้ก็เบ็ดเสร็จนะครับ จัดไป เก้าสิบเจ็ด ค่าส่งอีก สามสองหก ก็เบ็ดเสร็จ สี่ร้อย กว่าบาท สุดคุ้มเลยครับ อ่ะ เพื่อนๆต้องการเฉลยนะครับ แจ้งมาได้เลยที่โค้ด ยู สอง สาม ศูนย์ สาม สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม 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 หกตัวอย่าพิมพ์ผิดนะ แล้วก็วันนี้มีเรื่องเล่านะฮะ วันนี้เนี่ยผมมีสมาชิกมาเรียน Amazon เรื่องเล่าคือเขาทำ ebay มาหนึ่งปีนะครับ รวมกำไรเบ็ดเสร็จ สี่ห้า แสน ถึงจะเริ่มต้น Amazon โหเก็บเงินจาก ebay ได้ สี่ห้า แสน แต่คงเอาไปใช้จ่ายอะไรบ้างนะฮะ แต่ก็เป็นต้นทุนในการเริ่มต้น Amazon นะครับ แต่เพื่อนคนนี้ที่สำคัญก็คือเขาเรียน ebay กับผมมาเมื่อปีกว่าๆครับ เก็บเงินได้ สี่ห้า แสน แล้วมาต่อยอด Amazon ก็คือเหมือนเอาเงินต่อยอดจากการขายดีอะ ebay มาต่อยอด แล้วก็วันนี้เขากำลังพร้อมที่จะลุย Amazon เพราะฉะนั้นเพื่อนๆครับ นี่คือตัวอย่างอีกคนหนึ่งที่ ที่เขาเริ่มเก็บเงินจากการขาย ebay ก่อน ก็ได้นะจริงๆ เพราะว่า Amazon มันต้องไปลงทุนเพิ่มนะครับ ถ้าใครทุนน้อยเบี้ยน้อยหอยน้อย ผมแนะนำนะ เริ่มต้นทำ ebay ก่อน คุณจะไม่เรียนกับผมก็ได้ แต่ผมบอกเลยว่าหลักสูตรของ oatonline เนี่ย ถ้าคุณเข้าใจและลึกซึ้งกับมันได้นะครับ มันจะเป็นทางลัดให้คุณได้เก็บเงินเร็วๆ ผมเชื่อว่าคุณหาของขายเองกับหลักสูตรผมเนี่ย ผมมั่นใจเลยอย่างคนที่เห็นไหมหนึ่งปีเก็บเงินได้สี่ห้าแสน คุณลองทำดูเด็กสักปีหนึ่งว่าคุณจะขาย ebay เก็บเงินได้กี่แสน นะครับ หากสนใจเรียนกับเรา oatonline dot com นะฮะ ก็แจ้งมาได้เลยนะฮะที่เว็บไซต์ oatonline มีโปรโมชั่นแถมเครื่องมือเพียบ นะ คนเก่ากลับมาแชร์เครื่องมือก็เพียบนะฮะ แจกแหลกนะฮะ หากสนใจเรียนก็มาที่เว็บไซต์ oatonline dot com คลิกเพิ่มเพื่อนเข้ามาคุยกับเราทาง ไลน์ แอด ไลน์ Official Account ได้นะครับ พิมพ์เองก็ได้จะพิมพ์เองก็พิมพ์แอดข้างหน้านะครับ แล้วก็ตามด้วยโอ๊ตออนไลน์ โทรมาก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 หก หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หก แล้วเรามี YouTube นะฮะ คลิปออกทุกวันนะ มีไลฟ์ประมาณจันทร์พุธศุกร์ สองสามทุ่มนะวันนี้วันนี้วันจันทร์ก็ น่าจะมีไลฟ์นะครับ ประมาณสองทุ่มจันทร์ที่แล้วผมไลฟ์ไม่มีคนเลยอ่ะ ไม่รู้วันนี้จะมีคนไหมนะนะครับ ก็มีไลฟ์นะ เข้ามาคุยกันได้นะฮะ เบื้องต้นอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เรามี Facebook Fanpage เรามี Twitter เรามี ไอ จี ก็ฝากติดตามทั้งหมดด้วยนะครับ ไปละ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ